สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสนาพาม่วน นักสารของเวิร์นไวท์เสมนาฟอร์ยูโดเนต วันนี้มีการบรรยายการส่งวัตถุอันตรายทางถนน ที่อิสระรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนคลับนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ พี่ชั้นอยู่จังหวัดไหนพี่
ลพบุรีครับ
อยู่ลพบุรี
ครับผม
ลพบุรีห่างจากนี่อยู่หกสิบโลเริ่มประมาณนี้เนาะ ครับก็ยินดีต้อนรับ ในส่วนของการอบรมสัมมนาวันนี้นะครับ เฉลาอยู่ไหนเฉลานี่เฉลา แอคชั่น เป็นคน คนที่ไหน คนโคราชนี่อยู่อำเภอไหน คอนบุรีโอ้หลวงปู่นินต้นนี้ลูกหลานหลวงปู่นินน่ะแต่ก่อนอาจารย์ไปไหว้อยู่ได้ตอนหลวงปู่ยังอยู่ เออวาจาสิทธิ์เนาะ หลวงปู่นินวาจาสิทธิ์นะครับ พี่พี่วิเชียรล่ะอยู่ไหนพี่วิเชียรเนี่ย
สระบุรีครับ
อยู่สระบุรีเนาะอืมอยู่สระบุรี นี่มากับพี่เฉลาเมื่อกี้ พี่ชันชัย พี่ชันชัยคนบ้านไหนครับ
คนสกลครับ
คนสกลเนาะไอ้หัวน้ำท่วมหัวโค้ยนี่เนาะ
ครับ
<laughs> เออคนสกลเวลาเจองูเนี่ยไม่น่ากลัวนะงูว่าเนี่ยไม่เหมือนบ้านผมบ้านผมงูงูงูเออน่ากลัวกว่าบ้านผม <laughs> น้ำหัวน้ำท่วมหัวโค้ยเอออะไรอย่างนั้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามี อบรมสัมมนาการขนส่งวัตถุอันตรายทางถนน ที่อิสระรีสอร์ท นะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ในช่วงนี้ลงลงทะเบียนนะครับทำประวัตินะครับ พี่สุระอยู่จังหวัดไหนครับพี่
อยู่โคราชครับ
อยู่โคราชนี่อยู่โคราชอยู่วัชรทรัพย์อืมโอ้ยครับมาอบรมหลายรุ่นแล้วเด้
ครับ
เออหลายรุ่นแล้วใกล้หมดยังไม่รู้
ยังยัง
ยังเหลือเยอะอยู่
ยังเหลืออีกเยอะ
อืมนะครับ พี่บุญโฮมอยู่ไหนพี่บุญโฮม
อยู่โคราชเหมือนกันครับ
อยู่โคราชเหมือนกันนี่เอออยู่อำเภอไหน
สีดาครับ
อำเภอสีดาเอออำเภอสีดา อำเภอสีดา มันยากได้ขับรถน้ำมันนี่ อืม สายใต้ก็มีแต่รุ่นเราเนี่ยครับรุ่นแก่กว่านี้ด้วยสายใต้ เด็กน้อย
เผาทุกสิ่งที่ขวางหน้าให้วอดวายกลายเป็นหายนะในชั่วพริบตา แล้วคุณจะทำอย่างไร เมื่อต้องตกอยู่ในสถานการณ์นั้น เมื่อชีวิตประจำวัน กลายเป็นเหตุการณ์ไม่ทันคาดคิด เรียนรู้จากเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เพราะเส้นกั้นบางๆระหว่างความเป็นและความตาย คือความรู้ที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง ทำทุกอย่างเพื่อ ต้องรอด กลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สภาพการจราจรช่วงทางลงของทางด่วนเพชรบุรีตัดใหม่หนาแน่นไปด้วยรถจำนวนมาก ผู้คนนับร้อยต้องติดอยู่บนถนน โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวว่าเหตุการณ์ร้ายกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ลางร้ายเริ่มขึ้น เมื่อรถหกล้อที่บรรทุกแก๊ส แอล พี จี แบบถังคู่ ได้วิ่งลงจากทางด่วนด้วยความเร็ว ก่อนจะฝ่าไฟแดงและเสียหลักพุ่งชนรถที่ติดอยู่ใต้ทางด่วนเพชรบุรีตัดใหม่ ทำให้รถเสียหลักและพลิกคว่ำบริเวณหน้าหอพักสตรีเพชร และสิ่งไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อวาล์วปิดเปิดถังบรรจุแก๊สเกิดรั่ว เนื่องจากแรงกระแทกภายหลังรถคว่ำ ทำให้แก๊สจำนวนกว่า สี่พัน ลิตร พวยพุ่งออกจากถังราวกับสายน้ำ จนครอบคลุมไปทั่ว เป็นบริเวณกว้างกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตร จนในที่สุด ฝันร้ายก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อกลุ่มแก๊สที่รั่วออกมาได้ถูกความร้อนจากระบบจุดระเบิดเครื่องยนต์ที่จอดอยู่บริเวณนั้น ทำให้ปะทุเกิดเป็นลูกไฟขนาดมหึมา และระเบิดขึ้นในทันที แรงระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ต่างอะไรกับระเบิดนาปาล์มที่ใช้ในสงคราม ทำให้ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และละแวกใกล้เคียง กลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตา
หนึ่งจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉิน สอง ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับพนักงาน นะครับเกี่ยวกับคุณสมบัติของวัตถุอันตรายที่เราขนไป นะ สามคืออุปกรณ์นะครับเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉิน เราต้องหนึ่งหาที่จอดที่ปลอดภัย นะครับปิดสวิตช์ หมอนหนุนล้อเอามาใช้กลวย หรือแม้แต่สารสะท้อนแสง หรือไฟว่า วางกันไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ที่สอง ในส่วนที่สองเป็นเรื่องของนี่ครับคุณสมบัติของวัตถุอันตราย ข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าเราอ่านนะครับว่าหนึ่งคืออะไรหนึ่งเขาบอกว่ามันจะเกิดระเบิดง่ายเกิดควันเกิดสะเก็ดเกิดอะไรนี่คืออาการนะครับ ไวต่อการกระแทก แล้วสุดท้ายช่องสุดท้ายคือจะปฏิบัติอย่างไร เอกสารกำกับเอกสารเมื่อเป็นรายลักษณ์อักษรนี่ต้องเป็นภาษาที่ภคลรู้เรื่อง ต้องเป็นภาษาของภคลคือภคลอ่านแล้วเข้าใจนะครับ ต้องอ่านก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับต้องอ่านปฏิบัติงานก่อนทุกครั้ง ตัวที่สองคือติดตัวครับ ตัวที่สามคืออุปกรณ์พิเศษครับ ติดตัว ติดรถอุปกรณ์พิเศษติดรถมี กลวยครับ กลวยหรือสามเหลี่ยมสะท้อนแสง หรือไฟวับวับ อย่างใดอย่างหนึ่งรวมแล้วสองชิ้น รวมสองชิ้น สองหมอนล้อ หมอนหนุนล้อ หรือริมล้อ ไอ้นี่เขาบอกว่าถ้าหัวลากหางลากต้องสอง นะครับหัวลากหางลากต้องสอง อันสามครับ ภาชนะ ใส่น้ำยาล้างตา อันสี่ครับ ถังดับเพลิง ไอ้ถังดับเพลิงนี่นะครับนี่แหละเป็นประเด็นที่เราต้องจำ ถังดับเพลิงมันแบ่งตามน้ำหนักรถครับ ถังดับเพลิงนะครับนะมันแบ่งตามต่ำกว่าหรือน้อยกว่า สามพันห้าร้อย น้อยกว่า สามพันห้าร้อย ใช้สี่กิโล ผงเคมีนะครับ สามพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ใช้แปด มากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ใช้สิบสอง โดยสองกิโลอยู่หัวเก๋งนะครับ โดย สองกก อยู่ หัวเก๋ง นั่นหมายถึงว่าไอ้นี่โอเคแล้วนะสี่กิโลสองกิโลอยู่หัวเก๋งที่เหลืออีกสองกิโลนั่นคือมีสองถังถังละ สองกิโลครบสี่โอเค ขอข้อสอบนะครับ ข้อสอบจะถามว่าถ้า รถเราน้ำหนักรถน้อยกว่าสามพันห้า จะมีการ เตรียมถังยังไง สองกิโลสองถัง นะครับ พอสามพันห้าเจ็ดพันห้าแปดหลักเย็นอยู่เหมือนกันสองกิโลอยู่หัวเก๋งนั่นเหลืออยู่หก และเขายังบอกอีกว่าอย่างต่ำต้องไม่น้อยกว่าหกกิโล ที่เหลือนะครับที่เหลือ อย่างต่ำ ไม่น้อยกว่าหก นั่นแสดงว่าไปสองเหลือหกนั่น ถังที่สองต้องกิโล หกกิโล ใช่ไหมครับ สรุปว่า สามพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ใช้สองถังถังหนึ่งสองกิโลอีกถังหนึ่งหกกิโล อ่า มาสุดท้ายครับ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อยนะครับ สองกิโลถึงเก่งเหลือสิบ หลักการหลักการ อย่างต่ำถังต่อมาไม่น้อยกว่าหก ไม่น้อยกว่าหกนั่นแสดงว่าอีกถังหนึ่งเติมสิบได้ไหม ได้รวมแล้วสิบสอง แต่ สิ่งที่เราต้องต่ำคืออย่างต่ำต้องมาน้อยกว่าหกกิโลอีกถังที่เหลือ แล้วก็หาอีกถังให้มันครบสิบสองกิโลนะครับ อันนี้คือในส่วนของติดรถ พอติดตัวมีอะไรครับเสื้อสะท้อนแสงครับ เสื้อสะท้อนแสง ต่อมาแว่นตา ต่อมา ไฟฉายไม่ใช่โลหะ และอะไรอีกครับอันหนึ่ง เนี่ย ถุงมือ ถุงมือนะถุงมือ ถุงมือต้องสอดคล้องกับวัตถุอันตรายที่เราขน ถ้าวัตถุอันตรายมันมีความเย็น ถุงมือเราต้องเป็นหนัง หน้ากากนี่หน้ากากเขาบอกว่าถ้าท่านขน ขน หกจุดหนึ่ง กับ สองจุดสาม ท่านต้องเอาหน้ากากไปครับ โจทย์ไม่ถามว่า ถ้าท่านขน หกจุดหนึ่ง ไปท่านต้องเอาอะไรไปเพิ่ม ก็คือหน้ากาก ถ้าท่านเอา สองจุดสาม ไปครับ พวก คู่ถัง ผ้ายาง ข้อสอบจะบอกว่า สิ่งที่ปิดท่อ แต่ผมใช้พวกผ้ายางเพื่อความคล่องผ้าพลาสติกได้ไหมได้เหมือนกันนะครับเออเอาไว้อะไรผ้ายางเนี่ยเอาไว้ปิดท่อ ไม่ให้ของเหลวไหลลงท่อนะครับ ท่านต้องเอานะครับสาม สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสาม แปดเก้าครับ ท่านต้องเอาพวกผู้ถังพยาง ต้องจำไหมต้องจำครับ นี่พวกผู้ถังขยะนะครับ แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำเป็นการเรียกว่ารู้ข้อสอบก่อน ถ้ามันถามว่าเอาอะไรไปเพิ่ม มีอุปกรณ์พิเศษอะไร คิดถึงไอ้นี่ครับ คิดถึงหน้ากากครับคิดถึงหน้ากากกับคิดถึงตัวนี้ครับ เพราะไอ้พวกนี้มันต้องเอาไปอยู่แล้วถูกไหม มันติดตัวติดรถไง ถ้าทำอะไรเพิ่มให้คิดถึงหน้ากากถ้าหน้ากากก็มีอยู่สองตัวนี้ หกจุดหนึ่ง กับ สองจุดสาม แต่ถ้าพวกอุปกรณ์ต้องพวกนี้ สาม สี่ หนึ่ง จุดสาม แปด เก้า และก็อุปกรณ์ยกเว้นครับถ้าท่านขนหนึ่งไป ขนหนึ่งไป ขนหนึ่งนะครับขนหนึ่งขนหนึ่งคืออะไรครับขนหนึ่ง แล้วกับ สองครับท่านไม่ต้องเอาตัวนี้ไปครับภาชนะใส่น้ำยาล้างจานครับ เพราะอะไรครับท่านจะมีโอกาสได้ล้าง โอเคไหม เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการอบรมสัมมนาวันนี้นะครับเป็นการอบรมการขนส่งวัตถุอันตรายวันแรกนะครับเป็นหลักสูตรพื้นฐาน ซึ่งพรุ่งนี้จะมีในส่วนของการฝึกปฏิบัติมีการทดสอบการเทสสิ่งที่เราเรียนมาในการสอบในการอบรมพื้นฐานนะครับเพื่อที่จะให้ผู้เข้ารับอบรม ชินกับข้อสอบนะชินกับคำถาม แล้วพบกัน พรุ่งนี้อีกวันนะครับสำหรับที่อิสระรีสอร์ทวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ